Hearthstone คือเกมเกี่ยวกับอะไร ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเกม Hearthstone การที่เราจะเข้าใจบางสิ่งได้จริงๆ เราต้องรู้หน้าที่หรือจุดประสงค์ของมันก่อน เหมือนกับเวลาเราจะจีบใครสักคน ถ้าเราไม่รู้จักนิสัยใจคอของเขาเลย ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร เกลียดอะไร หรือมองหาความสัมพันธ์แบบไหน เราก็จะทำอะไรผิดไปหมด ส่งข้อความตอนเขาไม่ว่าง โทรไปตอนเขากำลังอารมณ์ไม่ดี หรือพยายามพูดในสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะชอบ แต่จริงๆแล้ว เขาไม่สนใจเลย แต่พอเรารู้หน้าที่ของสิ่งที่เราทำว่าตอนนี้เราไม่ได้จะจีบเพื่อเอาชนะใจในวันเดียว แต่เพื่อทำความรู้จักและสร้างความไว้ใจ ทุกการกระทำของเราก็จะเริ่มมีที่มา มีเหตุผล และมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น เหมือนเราเข้าใจระบบของความสัมพันธ์ว่ามันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความหวาน แต่มันขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจ เกม Hearthstone ก็เหมือนกัน เมื่อคุณรู้ว่า Hearthstone ถูกสร้างมาเพื่ออะไร เป้าหมายของเกมคืออะไร ข้อมูลนี้จะกลายเป็นเข็มทิศที่ช่วยจัดระเบียบการเรียนรู้ของคุณได้ทั้งหมด มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในการชนะเกม ไม่ว่าจะเป็นการประเมินว่า deck ไหนดีหรือแย่ การเลือก play ที่เหมาะสม การจัดลำดับการเล่นการ์ด การตัดสินใจตอน turn สำคัญ ทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนขึ้น อย่าให้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะที่มันไม่ชัดเจนนะ Hearthstone คือเกมเกี่ยวกับการลดพลังชีวิตฝ่ายตรงข้ามให้เหลือศูนย์ก่อนที่เขาจะทำแบบเดียวกันกับคุณ นี่คือกฎเหล็กเพียงข้อเดียวที่นิยามว่าอะไรคือชัยชนะ และอะไรคือความพ่ายแพ้ในเกม Hearthstone แต่ผู้เล่นหลายคนกลับหลงลืมจุดนั้นไป พวกเขาเริ่มคิดว่า Hearthstone คือเกมที่ต้องเล่นให้ดูโปรต้องมี combo เท่ต้องโชว์ play เหนือ เหมือนคนจีบสาวที่มัวแต่คิดว่าจะพูดยังไงให้ดูเท่ แต่ลืมไปเลยว่าสิ่งที่อีกฝ่ายอยากได้จริง ๆ คือความเข้าใจ และสุดท้ายก็เลยแพ้ทั้งในเกมและในความสัมพันธ์ ความเข้าใจผิดที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนเล่นแย่ลงที่พบได้บ่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้ชนะเกม และอาจทำให้แพ้มากกว่าเดิม Hearthstone คือเกมที่ต้องเล่น deck ที่เราออกแบบเองเท่านั้นถึงจะสนุก Hearthstone คือเกมที่ต้องเก็บการ์ดไว้ใช้ในจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด Hearthstone คือเกมที่ต้องกำจัด minion ของฝ่ายตรงข้ามให้หมดทุกตัว Hearthstone คือเกมที่ต้องเล่นยื้อจนกว่าทรัพยากรของศัตรูจะหมด Hearthstone คือเกมที่ต้องเดาและเคาน์เตอร์การ์ดของคู่ต่อสู้ให้ตรงเป๊ะทุกใบ Hearthstone คือเกมที่ต้องใช้แผนที่ซับซ้อนที่สุดถึงจะดี Hearthstone คือเกมที่ต้องเล่น deck fair ๆไม่ใช่ deck ที่ดูโกงหรือไม่เท่ หากคุณเคยได้ยินคนพูดว่าผมไม่เล่น deck สมองน้อยอย่าง aggro หรอก มันดูไม่เท่ แค่ตีหน้าเฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวอีกฝั่งก็ตายเอง นั่นแหละคือคนที่เล่นตามกฎที่เขาคิดขึ้นมาเอง พวกเขาไม่ได้เล่นเพื่อชนะ แต่เล่นเพื่อรู้สึกว่าตัวเองฉลาด ซึ่งไม่เกี่ยวกับการลดพลังชีวิตฝ่ายตรงข้ามให้เหลือศูนย์เลย ผลที่ได้คือพวกเขาจะแพ้และเรียนรู้เกมได้น้อยลงเรื่อยๆ การเข้าใจว่า Hearthstone คือเกมที่มีเป้าหมายคือทำให้พลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามเหลือศูนย์คือรากฐานทุกอย่างในเกม มันช่วยให้คุณตัดสินใจถูกว่า play ไหนที่ทำให้เราเข้าใกล้ชัยชนะมากที่สุด มาช่วยให้คุณมองเห็นว่า play ไหนกำลังเสียเวลาไปกับสิ่งไม่จำเป็น และมาช่วยให้คุณเล่นอย่างมีเป้าหมาย มีประสิทธิภาพ ไม่หลงกับสิ่งที่ดูเท่แต่ไร้ประโยชน์ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง ทุกการ์ดทุก deck ทุก turn จะกลายเป็นคำถามเดียว สิ่งนี้ช่วยลดพลังชีวิตศัตรูให้เหลือศูนย์ได้อย่างไร